ทางไหน
เออนั่นแหละเอาขึ้นไป
ทางนี้
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน นี่ถ่าย YouTube อย่างเดียวเลย อันนี้มันปั่นมาเล่นสนามเด็กเล่นครับ
ไปเล่นไม่ได้อ่ะมันไปไม่ได้
จะปีนขึ้นสิลูก จะปีนขึ้นค่อยๆขึ้นเอาเอาทหารขึ้นยังไงทหาร ทหาร
พี่ปีนให้ไหมพี่ปีนให้ดูไหม
ทหาร ทหาร ทหารขึ้น
เอ้ยพี่ปีนให้ดูไหม
<laughs> เห็นไหมพี่เขาจะปีนให้ดู ทหารถอดรองเท้าก่อน
โอเค ไหนพี่ขึ้นให้ดูออกก่อนพี่พี่ขึ้นให้ดู
ถอดรองเท้า มันปั่นไม่ได้สนามเด็กเล่นครับดูดิครับโอ้ทหารทหารครับฝึกไว้ครับฝึกไว้ ฝึกไว้ฝึกไว้ ฝึกไว้ ความอดทนครับ ฝึกไว้อุ้ยอุ้ยไหวไหมขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้
ขึ้นได้สนุกไหม
ฉัน
สนุก
พี่ก็ขึ้นได้
จะไปทางไหน
นี่ไงน้องพี่ก็ขึ้นได้
สไลเดอร์ลงมาสิ
ใส่ลงมา
แล้วก็เดินลงไป
เร็วๆ เอา ทหาร ทหารฝึกหนัก
บายบาย
บ๊ายบาย พี่
เอาใหม่เอาใหม่ พี่ก็ลงได้
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาฝึกฝึกทหาร
แม่ช่วยด้วย
ทหาร ตะเบะก่อนตะเบะก่อน ตะเบะก่อน
ด้วย ขอบคุณนะที่มีสองทาง
ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหมทหารเหนื่อยไหม ทหารเหนื่อยไหม
มันยังไม่เหนื่อย
ยังไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยฝึกต่อไป
สวัสดี
กิบปันปันเล่นน้ำได้เล่นครับ
สวัสดี ใครก็ได้ช่วยด้วย จะตกแล้ว ไปทุนเดี๋ยวพี่ตามไป ไปเป็นกันนะ
สนุกไหม
เออ
ปั๊บฟ
เอาลงไปยังเหรอื
บ
ลงมาเร็วๆนะ จนนานา มาใครใครขึ้นได้ก่อนชนะมาหนึ่งสองสาม เอาไม่เล่นแล้วเนาะ เรียกสิหนึ่งสองใครขึ้นได้ก่อนชนะ สวัสดี
ใครติดตามปันปันขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับคลิปนี้ปันปันมาเล่นสนามเด็กเล่น
เอ้ยเอ้ย มันขึ้นไม่ได้เหรอเนี่ย
สนุกไหมครับสนุกไหมครับ
สนุก
สนุกมากบอกกล้องดิบอกกล้องดิบอกเพื่อนดิบอกพี่ๆดิ
สนุกมากเลย
ตะเบะตะเบะกันตะเบะ
เบ๊
เออ
พี่เดี๋ยวพี่ลงก่อนแป๊บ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 
ครับเล่นกับเพื่อนครับ ครับ เออ โอ้โห
มันต้องจับพี่ได้คุณไหม
สนุกครับ
หาต้องวิ่งเร็วหน่อยนะ
ก็ใครติดตามปันก็ ขอให้
อ๋อจับพี่ได้ก่อน
ภาพกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง
ใครขึ้นได้ก่อนชนะหนึ่งสองสาม
คลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
ปันปันสวัสดีครับลูก สวัสดีครับมาเร็ว
เฮ้ย
วันสวัสดีครับมาเร็วลูก
พี่ลิงคนคือ
สวัสดีครับกันเร็วสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณลุง เออสวัสดี